สวัสดีครับผม เอ็ม ยูสไมล์คาร์ วันนี้มาเจอกันแบบเด็กสตรีคนชราไม่เกี่ยวนะครับ วันนี้สายซิ่งเจอกัน Yaris หนึ่งจุดห้า เจ ปี สองพันสิบเอ็ด อยากรู้ไหมครับว่าทำไมมันเป็นรถที่เหมาะกับวัยรุ่น เดี๋ยวผมจะพาไปลุยกัน อย่างที่บอกครับว่ารถ Yaris เนี่ยมันเหมาะกับวัยรุ่นนะครับ ด้วยเหตุผลที่เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย cc ของตัวนี้นะครับ ให้แรงม้ามาถึง หนึ่งร้อยเก้า แรงม้านะครับ เดี๋ยวเราจะลองอัตราเร่งกันดูว่ามันจี๊ดจ๊าดแค่ไหน สาม สอง หนึ่ง ป้าย แค่กดคันเร่งนะครับ สบายๆนะครับ สังเกตความเร็วไหมครับว่ามันขึ้นจี๊ดจ๊าดมากมายนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นหลักร้อยแล้วนะครับ ซึ่งระบบช่วงล่างเนี่ยของตัวเนี้ยด้วยความที่เป็นรถมือสองเขาก็เซ็ตโหลดช่วงล่างมันนิดนึงนะครับทำให้ช่วงล่างมันแข็งกระด้างไปสักนิดหนึ่งแต่เรื่องของการเกาะถนนจะทำให้ไม่ยวบยาบนะครับ มีการเกาะถนนที่ดีมากขึ้นนะครับ ถ้าคุณจะไปซื้อรถมือสองรุ่นนี้นะครับ สิ่งที่คุณควรที่จะต้องทำเนี่ยก็คือเรื่องของการขับขี่และทดสอบช่วงล่างนะครับ ด้วยความที่สไตล์รถมันเป็นสไตล์รถซิ่ง ส่วนมากเจ้าของคนเดิมเนี่ยมักจะเป็นวัยรุ่นนะครับ ซึ่งวัยรุ่นเขาจะขับรถกันซิ่งๆอยู่แล้วนะครับ ให้ไป test ด้วยว่าช่วงล่างเนี่ยมันมีการสึกหรอมากเท่าไหร่นะครับ แล้วถ้าวิ่งทางตรงได้แบบนี้นะครับ ก็ลองปล่อยมือดูสักนิดนึงนะครับ ว่าปล่อยมือแล้วเป็นยังไงบ้าง ช่วงล่างกินซ้ายกินขวาไหม ถ้าเกิดว่าปล่อยมือแล้ววิ่งตรงอย่างนี้ก็ถือว่าใช้ได้ อย่างรถคันนี้เนี่ยผมปล่อยมือมาสักระยะหนึ่งแล้วเห็นไหมฮะ มันก็ไม่ได้กินซ้ายกินขวา ในขณะที่ถนนเนี่ยมันก็ไม่ได้เรียบนักนะครับ เวลาถ้าไปซื้อรถรุ่นนี้ไปเช็คช่วงล่างกันด้วย อย่างที่บอกคือส่วนมากวัยรุ่นขับรถซิ่งนะครับ ย่อมมีความชำรุดสึกหรอของช่วงล่าง แต่ถ้าคุณได้รถที่มีการเซ็ตช่วงล่างให้มันหนึบมาแล้วบางส่วนเนี่ยก็ถือว่าเป็นโชคดีของคุณนะครับ ที่ได้รถช่วงล่างดีๆ มาใช้งาน เครื่องยนต์นะครับกับเกียร์ของรถรุ่นเนี้ยไม่ต้องกังวลอะไรมันมากนะครับ เพราะบล็อกของเครื่องยนต์เนี่ยใช้ หนึ่ง เอ็น แซด ซึ่งเป็นเครื่องบล็อกเดียวกับ Toyota Vios อยู่แล้ว Yaris กับ Vios เนี่ยใช้บล็อกเครื่องบล็อกเดียวกัน เป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย cc เหมือนกันนะครับ เครื่องยนต์ตัวเนี้ยโคตรทน ทนมากๆนะครับ หาอะไรเปลี่ยนง่าย แล้วเครื่อง หนึ่ง เอ็น แซด เนี่ยขายมาแล้วประกอบรถเนี่ยมาให้เราขับแล้วนะครับ เป็นล้านเครื่องแล้ว คุณไม่ต้องกังวลเลย อะไหล่แท้ อะไหล่เทียม อะไหล่เทียบ อะไหล่มือสอง อะไหล่อะไรก็ไม่รู้ มีเยอะแยะมากมายเลย แล้วก็ราคาไม่แพง ช่างทั่วๆไปตามอู่ข้างทางข้างถนนยังไงซ่อมได้หมดการันตี เพราะว่ามันเป็นรถที่คนใช้เยอะ ถ้าซ่อมไม่เป็นก็ไม่ต้องทำมาหากินแล้ว เข้าใจนะ ข้อเสียของเจ้า Yaris รุ่นนี้ นั่นก็คือเรื่องของเสียงลม ด้วยความที่ Yaris รุ่นเนี่ยมันเป็นรถ ห้า ประตูนะครับ เวลาเรื่องของการวิ่งใช้ความเร็วเยอะๆเนี่ยมันจะมีเสียงลมตีเข้ามานะครับ ซึ่งข้อเนี่ย น่าจะเป็น ข้อด้อยของรถที่เป็นลักษณะ ห้า ประตูหลายๆรุ่นนะครับ Yaris รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นหนึ่งที่มีข้อเสียในเรื่องของเสียงลมที่เข้ามาในห้องโดยสารนะครับ ข้อเสียอีกข้อหนึ่งนะครับ เป็นเรื่องคลาสสิกมากๆ ถ้าใครใช้ Vios นะครับ ตั้งแต่ปี ศูนย์สาม เป็นต้นมา หรือ Yaris ตั้งแต่ปี ศูนย์หก เป็นต้นมาที่เป็นบล็อกเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ เครื่องมันชอบมีเสียงสายพานดัง อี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 ตอนเช้าๆ เวลาที่เครื่องมันยังเย็นๆอยู่ พอคุณขับไปแล้วเครื่องร้อนสักพักหนึ่งมันก็จะเงียบไปไอเนี้ยเป็นปัญหาคลาสสิกเลยของเครื่องยนต์บล็อกนี้รุ่นนี้นะครับ แก้ยังไงก็แก้ไม่ค่อยตกนะครับ ก็แนะนำว่าหาอะไรหล่อลื่นมันหน่อยนะครับ หรือถ้าสายพานคุณมันเสื่อมมากๆแล้วก็ควรเปลี่ยนสายพานนะครับ การนั่งในห้องโดยสารนะครับ สิ่งที่ผมชอบคือด้านหัวค่อนข้างโปร่ง สังเกตไหมครับว่าหัวเนี่ยมันจะมีระยะที่ค่อนข้างเหลือเยอะมากๆเลย ก็หนึ่งฝ่ามือเต็มๆแบบนี้นะครับ เอาไปทาบเนี่ยเหลือเยอะนะครับ แล้วก็ทัศนวิสัยค่อนข้างดี ด้วยความเป็นรถหน้าสั้นนะครับ เวลาขับขี่ก็จะมีความคล่องตัวที่ค่อนข้างสูงนะครับ แต่สิ่งที่ผมไม่ชอบนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของตัวพักแขนนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยด้วยความที่เป็นรถเล็กเขาก็เลยไม่ได้ใส่ในส่วนของพักแขนให้เรามาเท้าแขนตรงกลางนะครับ ตรงเนี้ยถ้าวิ่งขับทางไกลอาจจะเกิดความเมื่อยล้าได้ ในกรณีที่เราจะอยากจะพักแขนเราก็ต้องเอามือมาตั้งอย่างนี้ไว้แทน ก็กลายเป็นขับรถแบบเรียบร้อยอ่ะ แบบนี้เลยเรียบร้อยมากนะ หลังจากที่เราไปทดลองขับกันแล้วนะครับ เรามาทำความรู้จักภายในกันหน่อยดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ที่ผมชอบแล้วก็ผมไม่ชอบนะครับ อย่างแรกเลยที่ผมชอบคือเรื่องของที่วางแก้วที่วางของต่างๆนะครับ มันมีมโหฬารมหาศาลมากๆเลยสำหรับใครที่มีสัมภาระเยอะๆหรือมีเรื่องลึกลับซับซ้อน ผมแนะนำเลยนะครับรถคันนี้ตอบโจทย์มากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละส่วนก่อนเลย อันดับแรกเลยนะครับ ทางฝั่งคนขับเนี่ยก็จะมีที่วางแก้วนะครับ แล้วก็ทางฝั่งคนนั่งด้านหน้าก็มีที่วางแก้วนะครับ อันนี้เป็นเรื่องปกติใช่ไหมฮะมันไม่มีอะไรตื่นเต้นโอเคที่เก็บของนะครับบนคอนโซลของฝั่งคนนั่งก็จะมีให้นะครับ แล้วก็ด้านใต้มีอีก อันนี้ก็ยังดูเหมือนว่าจะดีขึ้นมานิดหน่อย แต่ก็ยังไม่ว้าวใช่ไหมฮะอ่ะละสายตามาดูตรงนี้นิดนึงครับ ตรงนี้ก็เก็บของได้อีกนะครับ แล้วก็ล้วงลึกลงไปด้านล่างนะครับ ก็ยังวางของได้อีกนะ แล้วก็มาฝั่งคนขับกันบ้าง ตรงนี้ยังสามารถเก็บของได้อีกนะครับ อีกหนึ่งจุด แล้วก็ที่ผมรู้สึกว่าแม่งโคตรว้าวเลยคืออันนี้ว่ะ นี่เป็นไงล่ะ ถ้าผมไม่บอกจะมีใครรู้ไหมเนี่ยว่าตรงเนี้ยมันก็เป็นที่เก็บของอีกชิ้นหนึ่งเหมือนกันนะครับ นอกเหนือจากนั้นคิดว่าหมดกันแล้วใช่ไหมคุณคิดผิดแล้ว เพราะว่าด้านล่างมันยังมีที่เก็บของให้อีก คือมึงจะเก็บเยอะไปไหนเนี่ย คือถ้าเกิดว่าใครเก็บได้หมดทุกที่ผมว่าบางทีหาของก็อาจจะไม่เจอแล้วก็ได้นะ แถม ตรงนี้ยังมีอีก โอเคไหมในส่วนของคอนโซลกลางอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ก็คือผมไม่ชอบเลย เพราะว่ามันไม่มีที่วางแขนให้ผมนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครเป็นเด็กๆขับรถ ซอกแซกในเมืองอะไรพวกนี้ผมว่าก็อาจจะเป็นประโยชน์กับเขามั้ง เพราะว่าเวลาที่ขับรถซอกแซกในเมืองเนี่ยอาจจะต้องหมุนพวงมาลัยสาวพวงมาลัยถอยจอดหักเลี้ยวหักหลบอะไรกันบ่อยนะครับ ถ้ามีที่วางแขนตรงนี้ก็อาจจะเกะกะ ก็เอาง่ายๆ ถ้าเกิดว่าคุณจะขับทางไกลผมว่ามีเมื่อยนะครับ เพราะมันไม่มีที่พักแขน แต่ถ้าขับขี่ในเมืองโฉบเฉี่ยวทั่วๆไปเนี่ย อันนี้ตอบโจทย์ เพราะว่าเวลาที่สาวพวงมาลัยเนี่ยมันไม่เกะกะดี โอเคไหม แล้วแต่ละกันว่าชอบหรือไม่ชอบ คอนโซลหน้านะครับ ก็จะตามสไตล์ของ Toyota ในยุคก่อนๆ ตั้งแต่ปี ศูนย์สาม เป็นต้นมาเนี่ย พวกเรือนไมล์เนี่ยเขาจะไว้ตรงกลางนะครับ ซึ่งถ้าถามผมผมก็ว่ามันก็ไม่ได้ลำบากจนเกินไปนะ ที่จะละสายตามาดูตรงเนี้ยนิดเดียวนะครับ แต่ว่าคนบางคนเขาอาจจะไม่ชิน เพราะว่าปกติเรือนไมล์มันก็ต้องอยู่หน้าคนขับใช่ไหม อันนี้มันจะต้องมองเฉียงไปนิดนึง บางคนเขาอาจจะไม่ชอบ อันนี้ก็แล้วแต่นานาจิตตังแล้วกัน ส่วนวิทยุเนี่ยจะเป็นลักษณะของ built-in ในแนวตั้งนะครับ คำว่า built-in ก็คือมันเรียบสนิทไปกับตัวของ คอนโซลหน้าไปเลยนะครับ แล้วก็ระบบวิทยุก็ใช้งานง่ายๆนะครับ เปิด power นะครับ เพิ่ม volume ลด volume อะไรพวกนี้ อันนี้ก็ใช้งานได้เบสิกทั่วๆไป แต่ก็ไม่ได้มีอะไรหวือหวาหรือโดดเด่นกว่าชาวบ้านเขานะครับ อันนี้ถือว่าเบสิกทั่วๆไปนะ ความสะดวกสบายทั่วๆไปพื้นฐานก็มีให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Center Lock นะครับ ก็ปลดปิดล็อกตรงนี้ได้เลย กระจกไฟฟ้าสี่บานนะครับ แล้วก็กระจกมองข้างปรับด้วยไฟฟ้านะครับ ก็ พื้นฐาน ทั่วๆไป ในส่วนของที่นั่งตอนหลังนะครับ เมื่อสักครู่เนี่ยที่ผมมานั่งตรงเนี้ยก็คือไม่ได้ปรับเบาะหน้าเลยนะครับ สังเกตไหมครับว่าเบาะหน้าเนี่ยผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ขับแบบสบายๆแล้วเนี่ยด้านหลังนั่งเข่าไม่ติดนะครับ แล้วก็ในส่วนของหัว ก็จะเหลืออยู่ประมาณคืบหนึ่งนะครับ ผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นั่งระดับนี้ยังเหลืออยู่ประมาณนี้นะครับ ฉะนั้นตรงเนี้ยผมว่าด้านหลังดีไซน์โอเคนะครับ นั่งไม่ได้แออัดคับแคบ เห็นภายนอกจิ๋วๆนะครับ ภายในมานั่งแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าอึดอัดนะครับ คนตัวใหญ่นั่งได้สบายแหละนะครับ ข้างประตูด้านหลังนะครับ เราจะสังเกตว่าสวิตช์มันจะแปลกๆนิดนึงเนาะแต่ว่าคุณก็ปรับตัวกับมันหน่อยละกัน ปกติพวกสวิตช์กระจกเนี่ยมันจะอยู่ตามพวกนี้ใช่ไหมฮะ อยู่ตามที่พักแขน แต่รุ่นเนี้ยสำหรับ Yaris เนี่ยมันพยายามที่จะทำให้ภายในเนี่ยนั่งสบาย มันก็เลยบีบช่วงนี้นะครับ ให้มันแคบก็เลยเอาสวิตช์กระจกมาฝั่งตรงนี้แทน แต่ถามว่าเราก็ไม่ได้เปิดกระจกกันบ่อยนะครับ เวลาเปิดก็อาจจะต้องเคลียร์เขี่ยนิดนึงนะครับ เพราะระดับมันอยู่ต้นขาเราพอดีแทนที่จะกดข้างบนอาจจะต้องมือแทรกมาแล้วก็เขี่ยนิดหนึ่ง อันนี้ปรับตัวได้นะ ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่ อีกส่วนหนึ่งนะครับที่มันเก๋ๆนะครับ ก็คือเรื่องตะขอตัวนี้ที่ไว้ห้อยของนะครับ แม่บ้านขาช็อปนะครับ ซื้อกล้วยปิ้งลูกชิ้นอะไรก็แล้วแต่มากินบนรถนะครับ แขวนได้นะครับ อันนี้ก็สะดวกสบายดี ของด้านท้ายนะครับ ก็จะเป็นสไตล์ของรถยุคก่อนนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของปุ่มกดธรรมดาทั่วไปนะครับ แล้วก็จะมีกุญแจนะครับ ที่จะไขปลดล็อกปิดล็อกฝาท้ายตัวนี้ได้นะครับ ซึ่งก็เบสิกทั่วๆไปดูแลรักษาง่ายนะครับ แล้วก็เวลาเสียก็ซ่อมไม่แพงหรอก ส่วนด้านท้ายเนี่ยเมื่อเปิดฝากระโปรงท้ายขึ้นมาแล้ว ผมต้องเรียนตามตรงเลยว่าสำหรับตัวผมเองเนี่ยว้าวมากๆคำว่าว้าวคืออะไรรู้ไหมครับ ปกติรถโตโยต้านะครับ ใครไปดูก็ได้รุ่นไหนก็แล้วแต่ไอแผ่นที่ปิดยางอะไหล่เนี่ย ส่วนมากเขาจะให้มาเป็นไม้อัดนะครับ แต่ตัวนี้ให้มาเป็นพลาสติกอย่างดีนะครับ ก็คือแข็งแรงนะครับ แล้วก็มีกล่องแยกให้ด้วยนะครับ เผื่อว่าคุณจะใส่อะไรลงไปนะก็สามารถใส่ได้นะ ถามว่ากล่องตัวนี้มีประโยชน์ยังไง คุณลองจินตนาการดูนะครับว่าถ้าคุณซื้อทุเรียนมา แต่แฟนคุณไม่ชอบทุเรียน คุณซื้อปลาร้ามา แต่แฟนคุณไม่ชอบปลาร้าหรือคุณซื้ออะไรก็ตามที่มันมีกลิ่นมา หรือคุณผู้ชายไปเตะบอลไปออกกำลังกายรองเท้าเปียกเหม็นโคลนเหม็นกลิ่นเท้าของคุณผู้ชายอะ่ะ เวลาไปรับแฟนรับสาวมาใช่ไหมจะต้องมานั่งดมกลิ่นรองเท้าเปียกๆผมว่ามันก็ไม่ลื่นลมนะ ซึ่งตัวเนี้ยมันสามารถที่จะเอาใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ปิดไปได้ ซึ่งมันจะช่วยเก็บกลิ่นได้ อย่าลืมนะครับว่ารถรุ่นนี้เป็นลักษณะ ห้า ประตู อะไรที่มันอยู่ภายในเนี้ยคุณต้องดมมันทั้งหมดนะครับ ตรงเนี้ยดีไซน์ออกมาค่อนข้างชาญฉลาด สามารถที่จะเก็บแยกตรงนี้ได้เลยนะครับ และวัสดุให้มาค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ ยังไม่หมดนะครับสำหรับตัวฝาท้ายนะครับ เมื่อคุณอยากจะซื้อของเข้าบ้าน คุณสามารถที่จะปรับพับเบาะลงไปนะครับ แบบนี้นะครับ คุณก็สามารถไปช้อปปิ้งได้แล้วนะครับ ไมโครเวฟ ตู้เย็นลูกเล็กๆ ก็ตะแคงทะแยงเข้าไปได้ นอกเหนือจากนั้นนะครับ สามารถที่จะเปิดบานนี้อ่านะครับ ตัวนี้มีประโยชน์อะไร เวลาที่คุณจะเอาของไปวาง ถ้าเกิดว่าไม่มีแผ่นพับตัวนี้ที่มันเป็นพลาสติก เอ บี เอส แบบนี้นะครับ มันก็จะเป็นรอยที่ไหนรู้ไหมครับ มันก็จะเป็นรอยที่เบาะของคุณนะครับ ตัวเบาะพวกนี้ผ้าพวกนี้มันก็จะช้ำฉีกขาดได้ แต่ตัวเนี้ยออกแบบให้สามารถเอาของอะไรก็ได้ที่วางนะครับ แล้วมันรับน้ำหนักได้ แล้วก็ลด ริ้วรอยขูดขีดให้กับตัวเบาะด้วยนะครับ อันเนี้ย ถึงบอกว่าผมโคตรว้าวเลยแหละ อีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมชอบก็คือมันมีไฟที่ส่องสัมภาระด้านท้ายด้วยเวลากลางค่ำกลางคืนจะมาหยิบของนะครับ ก็ไม่ต้องกังวลว่าเปิดมาแล้วจะมองไม่เห็นนะครับ ว่าเราวางของอะไรไว้บ้าง ตรงนี้ก็ช่วยเพิ่มความสะดวกสบาย ในส่วนของการใช้งานด้านท้าย สำหรับรถรุ่นนี้นะครับใช้น้ำมันแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็สามารถเติมได้จนถึง อี ยี่สิบ นะครับ แต่ยังเติม อี แปดสิบห้า ไม่ได้ห้ามเติม อี แปดสิบห้า เด็ดขาดนะครับ ครับผมแล้วที่ผมรีวิวไปทั้งหมดนะครับ ก็คือเจ้า Yaris นะครับ เครื่อง หนึ่งจุดห้า เจ ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับโฉมนี้เป็นโฉมสุดท้ายแล้ว ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็น Yaris Eco Car ที่เป็นเครื่อง พันสองร้อย อย่างที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบันนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับก็เป็นรถมือสองนะครับที่เราวางจัดจำหน่ายอยู่นะครับ ข้อดีของรถคันนี้คืออะไรบ้างนะครับหนึ่งครับเป็นรถมือเดียวออกห้างจากป้ายแดงนะครับสองกุญแจนะครับมีทั้งหมดสามชุดด้วยกันนะครับ เพราะว่าเจ้าของเดิมเนี่ยค่อนข้างดูแลรักษาดีนะครับ แล้วก็เก็บกุญแจครบทุกชุดเลย กุญแจสำรองสามชุดเลยนะครับ แล้วก็ที่เด็ดกว่านั้นก็คือแต่งล้อแม็กมาให้ด้วยนะครับ พร้อมกับสเกิร์ตสปอยเลอร์รอบคันสไตล์ซิ่ง สไตล์วัยรุ่นเลยนะครับ ใครได้คันนี้ไปเนี่ยไม่ว่าเรื่องของความปลอดภัยนะครับ หรือว่าเรื่องของความสวยงามเนี่ยก็ถือว่าคุ้มค่าเลยทีเดียวนะครับ อย่างที่ผมบอกครับ รถรุ่นนี้ไม่ได้เหมาะกับทุกคนนะครับ ใครก็ตามนะครับที่มีหัวใจเป็นวัยรุ่นชอบรถที่ขับจี๊ดจ๊าดนะครับ ผมแนะนำเลยรุ่นนี้ตอบโจทย์นะครับ แต่ใครก็ตามที่ต้องการความนุ่มนวลนะครับ ต้องการความสบายนะครับ อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์นักนะครับ เพราะว่า feeling รถเนี่ยจะออกแนวกระด้างนะครับ แล้วก็คันเร่งค่อนข้างไว แตะปุ๊บมาปั๊บพุ่งปี๊ดนะครับ ฉะนั้นรถสไตล์นี้ถ้าเกิดว่าใครก็ตามที่ขับรถช้าๆแล้วมาขับอาจจะรู้สึกว่ากลัวนะครับ เพราะว่ามันเป็นรถที่อัตราเร่งดีนะครับ แล้วก็ขับขี่จี๊ดจ๊าดนะครับ เหยียบเป็นพุ่งนะครับ สำหรับเรื่องของแบรนด์โตโยต้าเนี่ยหลายๆคนก็ไม่ต้องกังวลกันอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเรื่องของการดูแลรักษาเนี่ยมันซ่อมง่ายอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อะไหล่หาง่ายนะครับ ขายต่อก็ราคาดีไม่มีตกนะครับ คันนี้สนนราคาเราตั้งอยู่แค่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ แล้วตอนนี้ที่ร้านยูสไมล์คาร์ของเราเนี่ยก็มีแคมเปญดีๆด้วยคือออกรถเดือนนี้นะครับ ผ่อนอีกทีเนี่ยมีนาคมปีหน้านะครับ ตอนนี้เป็นเดือนพฤศจิกายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เท่ากับว่าคุณขับฟรีไปเลย สาม เดือนนะครับ โอเค ถ้าคุณสนใจก็ลองทักทายมาคุยกันละกัน แล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามีรถอะไรดีๆมารีวิวให้อีกติดตามกันนะครับ ถ้าชอบใจกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ มีอะไรคอมเมนต์ก็เสนอแนะเข้ามาได้เลย ยินดีรับฟังทุกความคิดเห็น สำหรับวันนี้ผม เอ็ม ยู สไมล์คาร์ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ